ສະບາຍດີ วันนี้มาพบกับพวกเราจุจีส่วนเบิร์ เอออย่าเซลเด้อ แม่นแล้วเนาะตะลุมบอนเนาะเออ เข้ามื้อนี้ตอนนี้ณเวลานี้ได้มาถึงแล้ว สิ้นสุดสักทีอ่านั่นก็คือตัวอย่างของซีรีส์ดื้อเฮียก็หาว่าซนทุกคน เป็นซีรีส์หนึ่งที่เลน่าบอกมาว่า
มันดี
เออติดตามต่อจากซีรีส์
นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ
อ่าเนาะทุกคนเนาะ
แต่มันลงกันเนาะนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อดื้อเฮียก็หาว่าซื่อ
เออแมนแมนแมน
ลงกันเลย
แมนเนาะวันนี้ก็เป็นข่าวของอ่าคุณน้องคุณน้องหนูเดียวแล้วอืมเนาะสันกะเขาก็ไปรับชมตัวอย่างกันเลย เฮ้ย
ผมชื่อคนเดียว ที่กลัวกันอยู่คนเดียว
ภาพจากสิ่งที่เขาขึ้นคือเมาอ่ะนะเมาโดนพระเอกลากขึ้นเตียง
และคนที่ทำให้ผมรู้สึกโดดเดี่ยวมากกว่าเดิม คนนั้นก็คือ เฮียอี้คู่หมั้นของผม
เมื่อไหร่คุณพยัคฆ์จะมีข่าวดีครับจำได้ว่าคุณพยัคฆ์หมั้นกับคุณชาวงศ์ธีรวิทย์ที่คบกันมาสามปีนี่ครับ
หรือว่าเลิกกันแล้วคะ
หยุดผมพยัคฆ์ฉัตรเดชาเฉินจะแต่งงานกับคุณทชาวงศ์ธีรวิทย์เร็วๆนี้
แต่นี่มันคงไม่ใช่ความรัก มันคงเป็นเพียง หน้าที่
ยังไงเฮียอี้เขายังรักมึงอยู่แล้วเขาจะไม่รักมึงได้ยังไง
ที่เฮียบอกว่าไม่รักแล้ว ที่อยู่ด้วยกันเพราะว่าเฮียแค่ต้องรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับป๊า
มึงเฮียอี้หรือพ่อไม่ใช่เจ้าของชีวิต
ถ้าไม่มีเดียวอยู่ตรงนี้กับเฮียมันจะดีกว่าหรือเปล่าครับ
เฮ้ย
น้อง
น้องมา
เดียวจะไม่อยู่แล้วนะ น้องต้องเป็นเด็กดีนะ ห้ามดื้อห้ามซนกับเฮียนะ
เกื้อกีรติหวังรู้ใช่ไหมน้องเดียวอยู่ไหนเอาน้องเดียวไปซ่อนไว้ไหน
อะไรครับเฮียเกื้อไม่รู้เรื่อง
ไม่ต้องมาโกหกวางแผนอะไรกันอยู่
เฮียอี้เฮียอี้ครับเฮียอี้เฮีย
สิ่งที่เราเป็นเสีย
เหมือนเฮียอี้
อืม ตอนนี้กลายเป็นว่าเฮียอี้
จัดการมาประกบทุกคน
จำเสื่อม
แล้วอย่าให้ข่าวนี้รั่วไปเด็ดขาดฉันว่าคราวเนี้ยมันไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา
พ่อเขาอะ
โอ้โห
พ่อเฮียอี้เหรอ
มันมีเบื้องหลังตัวสนะ
เฮีย เฮียฟื้นแล้ว
นี่น่ารักอ่ะ
เฮียเจ็บไหมครับ
ไปตามป้ากับคนอื่นเข้ามา ส่วนมึงออกไปได้แล้ว
อุ้ย
เฮียจำเดียวไม่ได้
ดีนะรถมันมีระบบ safety มึงเลยไม่ตาย แล้วนี่ทำไมจำคู่หมั้นตัวเองไม่ได้
เป็นความผิดของน้องเดียวเองครับที่เฮียต้องมารถคว่ำแบบนี้
มึงนี่มันโง่จริงนะนี่ถ้าเกิดเขาทิ้งไปจริงๆจะเป็นยังไง คุณห้ามบอกกับใครเด็ดขาดว่าอาการของผมตอนนี้เป็นยังไง กับคนเดียวยิ่งห้ามให้รู้เด็ดขาด ความทรงจำมึงกลับ
เป็นเหตุเอา
ขอร้องละครั้งนี้กูต้องเอาชนะคนเดียวให้ได้
มึงเอาอะไรมามั่นใจที่คนเดียวจะยังอยู่กับมึง กูว่ามึงต้องยอมเป็น
เออวิธีดึงให้ไป
เออน้องเดียว
จื้อบ่ทุกคนแต่บ่จื้อน้องเดียว
หน่อยได้ไหมแขนเดียวไม่ถนัดคนนี้ใครครับ
นี่เกื้อไงครับเฮีย
คนเดียวนอกใจเฮียหรือเปล่า
เราสองคนก็รักกันมากจริงๆ
เฮ้ย
แบบนี้เฮียควรจะไปเช็คสมองอีกทีนะครับ
น้องเดียวจะบอกว่าน้องเดียวชอบเฮียอีกเวอร์ชันหนึ่งมากกว่าใช่ไหม
ไม่ชอบเลยสักแบบเดียวอยากให้เฮียกลับมาเป็นเฮียคนเดิมเร็ว
เฮียไม่อยากทะเลาะอะไรกับน้องเดียวแล้วอะน้องเดียวดื้อเกินเฮียเหนื่อยแล้วขอเติมพลังหน่อยได้ไหมครับ
ๆตั้งแต่เฮียความเสื่อมเฮียเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยอะน่ารักอ่ะ
มึงอะเคลียร์กันไปเลยว่าตอนนี้เฮียเขารู้สึกไงกันแน่
เดียวไม่กล้าเกื้อเดียวกลัวคำตอบอะตลอดชีวิตเดียวไม่เคยมีแผน B เลยอะเดียวคิดแต่ว่าจะต้องแต่งงานกับเฮียแต่ถ้าเกิดไม่ได้แต่งขึ้นมาจริงๆหรือแต่งแล้วมันแย่ลงไปกว่านี้เดียวจะทำไงต่อไปอะ
เป็นแบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกันปล่อยให้พวกหนูๆเขาเข้าใจว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรไปก่อนแล้วค่อยมาจัดการตลบหลังเด็กดื้อทีหลังจะได้รู้ว่าไม่ควรมาดื้อกับเฮีย
อันนี้มันร้อน
ว้าวว้าวอยากดูแล้วอยากดูแล้วฮะ
หัวทางเฮียมัน
แล้วต่อไปนี้ก็อย่าล้อเฮียนะว่าเฮียจะกินน้องอีกอะเพราะว่าน้องที่เฮียจะกินก็คือน้องเดียว
ขอโทษนะหมาน้องแต่ซีนเนี้ย no shooting
แรง
อู้
แรงมาก
ดื้อเฮียก็หาว่าสดจริง
ได้มาก
ๆเฮ้ยเสียงน้องนัทเฮ้ยค่ะว่ามันต้องอย่างซิอืมอย่ายอม
เฮาต้องไปยอมเขา
แมนเขา
เพราะว่าเขายอมมาหลายแล้ว
แมน
เพราะว่าตอนนั้นนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะน้องเดี่ยวยอมตลอด
อืม
ถึงตาที่ว่าน้องเฮียต้องยอมละ
ใช่
เฮาต้องบ่ยอมลูกสู้
แมนเขาอยู่ทีมน้องเดียว
ๆทีมน้องเดี่ยว
ปักไว้เลย
พูดได้บ่ดื้อพูดเลยว่ามันมีไหม
เอามีน้องนัทอุ้ยอุ้ยนี่แบบโหน่าฮักเลยตอนที่แบบอันนั้นนะ นูนิวอะนะนูนิวกับอัน
อ๋อตอนจับแก้ม
นะเออเอออุ้ย
บอกแต่มันตลกเห็นพอเห็นแบบพออัน เส้นเรื่องเขาออกมาว่าเฮียหันเราแบบ
ความทรงจำเสื่อม
เออแล้วเราหันเริ่มเป็นตัวของตัวเอง
อืม
คืออันนี้คือตัวของเราเองเลยบ่ได้แม่นว่า บุคลิกที่เราแสดงออกมาก่อนนะนะ
อืม
อันนั้นคือเป็นแบบภาพที่เอาไว้เห็นเวียก แต่อันนี้เห็นนะเป็นเป็นนิสัยของเราเลย ตัวตนของเราฉะนั้นมันก็เลยเห็นให้มันน่าหักหั้นนะ
อืม
ฮู้ว่าตัวเราหั้นนะเป็นคนจังใดบ้องบ้องแบงแบงคือแบบเป็นผู้ชายธรรมดาที่เวลากลับเฮือนมาเจอคนที่ฮักเจอคนที่อันนั้นก็คือแบบอาการหั้นนะมันก็จะออกไปหมดหั้นนะดีใจบ่นู่นนี่นั่นนะมันก็มีหมดสินะ
ต่อยอดของลีน่าว่าว่าเอ่อน้องเดียวเนาะอ่าที่แบบว่าเราวันตอนเบิงหัน <coughs> ที่เราเห็นเส้นเรื่องก่อนหน้านั้นเนาะก็คือน้องหันยอม
อืม
อ่า น้องหันยอมกับเฮียเฮียอี้อย่างเงี้ยนะแต่ในด้านเบื้องหลังอะนะน้องกับโมเมนคนที่แบบว่าซื่อใส่ซื่อหรือว่ายอมคนอย่างขนาดนั้นเนาะแล้วเพราะว่าคือว่าแหละว่าทุกคนมันจะมีมุมที่เป็นตัวเองนะเออในอีกด้านหนึ่งแต่เฮากะบ่อยากโซด้านนั้นออกมาอ่ะแต่พอมาเบิ่งตัวอย่างตัวนี้แหละเราได้เห็นแบบสิ่งที่มันแตกต่างไปจากตัวก่อนแล้วเรารู้สึกแบบมัก
อืม
เนาะมักที่แบบว่าเออน้องเดียวแบบมาไฟกับแบบเฮียนะเออมาไฟกับเฮียอี้จังซี่แล้วตอนแรกๆก็คืออ่าเมื่อเฮาอยู่มันมันเป็นคำตั้งคำถามกับน้องเดียวเนาะว่าเฮาสิอยู่ไปกับเฮียอี้เพื่อหยังคันอยู่นำกันแล้วบ่ได้มีความรู้สึกหากัน
อืม อืม
เออเลยก็เลยตัดสินใจที่จะไปต่างประเทศ อ่าเนาะพอฮู้ว่าแต่เฮียอี้หันก็เป็นคนที่ปากแข็ง เออ ที่เขาเบิ่งมาขนาดแล้วแบบ เก็บอารมณ์ความรู้สึกแบบ อืมเก็บแท้เก็บว่าเก็บเกินก่อนอันอันนั้นอีกแด
แมน
เออ
แล้วเก็บคือ เก็บจนแบบว่าบ่เป็นตัวของตัวเอง แล้วใส่ใส่สิ่งที่
แม่น
เราคิดว่าสิ่งที่เราเห็นมันดีที่สุด แต่ว่ามันไปกดดันอีกคน
แล้วมันเห็นให้คือรู้สึกมันเหินห่าง แล้วกับแต่เขากับพอฮู้คร่าวๆเนาะว่าแบบว่าเราอ่านแต่คร่าวๆว่ามันมีอันอย่างก็ปมอะนะที่แบบว่าเรารู้สึกผิดอะนะ
เรื่องตัวนี้เนาะแบบตอนนี้คือเขาเห็นที่ในฉากที่ผ่านมานี่ มันคล้ายๆแบบว่าเราหู้ใจตัวเราเองแล้ว
แม่
พอตอนน้องเดียวนะออกจากเราเราไปก็คือเราขาดคนนี้บ่ได้คอยต้องเห็นทุกวิถีทางเพื่อได้คนนี้กลับคืนมา เพราะว่าในความเป็นจริงคือ จากเบิ่งหั้นนะว่า น้องเดียวเราเป็นคนที่ยอมกับแมน
อืม
แต่ว่าถ้าเราได้แบบตัดสินใจแล้วคือเราจะบ่หัน
เฮ็ดได้
หันแมนบ่หันกลับมาเด็ดขาดคืออันนี้เป็นสิ่งที่เฮียอี้กับฮู้ฮู้ดีในข้อนี้เราจึงเลยแบบพยายามเฮ็ดทุกอย่างเพื่อให้ได้ คนนั้นกลับคืนมาให้ไว้ใจคืนอีกครั้งให้เห็นอีกมุมมองหรือตัวตนแท้ๆของเราสินะ
แม่น
อันนี้มันก็น่าติดตามอยู่หมองนี้แหละ
ให้กลับมารักกัน และเฮียอี้ก็สิได้รู้ว่าสิ่งที่เฮียอี้อยู่กับ เฮียอี้อยู่กับคนเดียวหั้นนะมันเป็นความรู้สึกของว่าเราต้องมามารับผิดชอบชีวิตหรือว่าสิ่งที่เราอยากต้องการอยู่กับน้องเดียวหั้นนะมันคือความฮักหรือว่าสิ่งที่ต้องรับผิดชอบซี้หั้นนะนอกจากนั้นเนาะในเส้นเรื่องที่อันหยังก็ความแบบนี่แหละความเป็นเฮียหั้นนะมันแบบคืออย่างความเจ้าเล่ห์นะความเจ้าเล่ห์เนาะที่ว่าใช้แผนการอ่ะแล้วคอยดูว่าอ่าน้องเดียวเขาก็สิแบบตลบ
อืม แม่น
รู้สึกได้กลิ่นว่าจะตลบตลบคืนน่ะนะคิดว่าน่าจะบ่ได้ความจำเสื่อมเนาะเอออาจจะจื่อได้ตั้งแต่ต้น
จื้อได้ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการคือน้องเดี่ยวกลับมา และเดี่ยวหั้นนะก็คิดว่าเราเป็นต้นเหตุเฮ็ดให้เฮียอี้หั้นนะลดความเราต้องมาดูแลรักษา
อืม
อันนี้ในตามความคิดแต่ตามที่ว่าเห็นในนะดูแลรักษาเพื่อให้เฮียอี้หายแล้วเราจั่งสิไป
อืม
แล้วอาจจะเป็นว่าเฮียอี้หั้นนะเอ้าถ้าว่าข้อยหายแล้วละข้อยก็อาจจะบ่ได้ในสิ่งนั้นหั้นนะ
อืม
อันที่หนึ่งอันที่สองก็อาจจะเป็นแบบว่าเราอยากรู้รู้ใจของน้องเดี่ยวนำคือกันว่าน้องคิดจั่งใดเพราะน้องก็บ่เคยเว้ากับเฮียอี้ว่ามักหรือบ่มักเพราะว่าที่เขาเจ้าร่วมกันผ่านมาคือเว้าเรื่องหน้าที่เป็นคู่หมั้นความรับผิดชอบซี้นะคือมันบ่ได้มีเรื่องความรักที่จะเข้ามาให้สองฝ่ายได้มั่นใจว่าคนนี้รักข้อยแบบจริงใจจากใจอีหลีตอนนี้บ่ได้แม่นเรื่องหน้าที่เมื่อก่อนอาจจะแม่นหน้าที่หรือนู่นนี่นั่นก็แล้วกันไปเพราะจะเบิ่งจากเนื้อเรื่องนะแต่มันมันม่วนหม้องที่ว่าน้องเดี่ยวดื้อขึ้น
อืม เออ เออชอบดื้อนี่แหละดื้อน่ารัก
แม่น แล้วประเด็นคือห่วงกับพ่อตัวเองนำ
เอ้ย
นี่แหละคือแบบมันมันตรงเฮียอี้นำห่วงนี่แหละบ่จัก
มันมีมันมีน้องใหม่นำ
อืมมีน้องใหม่นำ
เออเขาเห็นเออแม่นแวบๆเนาะ
แม่น
แล้วนอกจากนั้นก็ยังแบบมีตัวละครเก่ากลับมา
แม
เอ่อเนาะก็คือเฮียเหลียนกับหนูเกื้อกีรติ
น อ่าแม่น
เออแล้วจากนั้นก็ยังเห็นมีเหนือและก็สินเนาะ
อืม
งานมามามาเสริมความม่วนอีกเบิ่งก็ถ้าเบิ่งแล้วถ้าติดตามนำกันได้เนาะ
อืม
เออเนาะอ่าในเริ่มเริ่มแรกนี่ก็แม่นวันที่สองกันยานี่แล้วเนาะป้าซีรีส์เดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้ my god เนาะแล้วก็อ่าเฮาก็สิฝาก reaction ของพวกเฮาคือกันเนาะทุกคนเนาะเออกะถ้ารับชมแล้วก็ติดตามไปพร้อมๆกันเนาะทุกคนเนาะอ่าดื้อเฮียก็หาว่าซนเนาะอื
อ่า
ม
ท้ายนี้เฮาก็ขอฝากช่อง JuDjeegang อันน้อยๆของเฮาเนาะกลับไปกับทุกคนช่วยมากดไลค์กด Subscribe กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นที่แจ้งเตือนเนาะอ่าคลิปแรกที่
อ่า แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเฮานำเนาะเออเนาะ
อ่า และถ้ามีอีหยังที่อยากให้เฮา react หรือว่ามีอีหยังที่มาแชร์กันในในเนื้อเรื่องอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิป
อ่ะเนาะทุกคนเนาะวันนี้พวกเราทั้งสองคน
ลาไปก่อน